รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา วันนี้นะคะครูพินจะมารีวิวนะคะ item นะคะหลักๆ 3 ตัวเลยนะคะ ที่ครูพินใช้ทุกวันก่อนนอนนะคะ ในการบำรุงผิวหน้าของครูพินให้นะคะขาวกระจ่างใสนะคะ บอกเลยค่ะว่าเมื่อก่อนครูพินเป็นสิวเยอะมากและรอยดำนะคะ บอกเลยกว่าจะรักษาหายนะคะ กว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะคะ ใช้ระยะเวลานานมากนะคะ แล้วก็นะคะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าที่หน้าเงานะคะ ใสแบบนี้เพราะว่าครูพินใช้นะคะ3ตัวนี้เด็ดๆเลยนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ก่อนนอนนะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวครูพินจะลงตัวแรกให้ดูนะคะ ว่าเฮ้ยตัวแรกคืออะไรนะคะเขาคือน้ำตบนะคะ ไม่ใช่น้ำตก น้ำตบพฤกษาทิพย์นี่ใช้จริงนะคะ อันนี้ขวด อันนี้เข้าขวดที่3แล้วนะคะ นี่ขวดใหม่เพิ่งแกะเลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ใช้จริงนะคะ นี่ แล้วก็ตัวที่2ที่ครูพินจะลงตามนะคะ จะเป็นตัวไดโวเซรั่มตัวนี้นะคะ เหมาะกับทุกคนเลยนะคะที่นะคะ มีสิวนะคะ มีรอยดำ มีริ้วรอยนะคะ ทุกคนตัวนี้ดีมากนะคะ คนที่เป็นสิวอักเสบอยู่แล้วใช้ไปสิวอักเสบจะแห้งลงนะคะ บอกเลยว่าดีมากใช้แล้วเบาสบายหน้ามากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่วยนะคะ ในการกระชับรูขุมขนได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยนะคะ กับตัวน้องไดโวเซรั่มนะคะ เด็ดมากค่ะทุกคนนี่นะ ดูความฉ่ำความวาวของเขาค่ะ เป็นเซรั่มที่ให้ความรู้สึกแบบสบายหน้ามากนะคะ กับไดโวเซรั่มเลิศค่ะทุกคน แล้วก็ตัวที่3นะคะ ตบท้ายด้วยนะคะ ครีมนะคะ Good Night My Cream นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นครีมนะคะ ที่ล็อกผิวหน้าของเราให้ชุ่มชื้นตลอดทั้งคืนนะคะ เหมาะกับคนที่นะคะมีปัญหานะคะ ผิวหน้าขาดน้ำหน้าแห้งหน้าลอกนะคะ ที่สำคัญตัว Good Night My Cream เนี่ยเขาจะมีอัญมณีมงคล 5 ชนิดนะคะ ช่วยบำรุงผิวหน้าของเราให้กระจ่างใสขึ้น แล้วก็นะคะ บอกเลยว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ในผิวของเรานะคะ บอกเลยจะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็นะคะเนี่ยครูพินจะชอบทาตัวนี้เยอะๆเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าเราแห้งเนาะเราก็จะทาแบบลงเยอะๆเลยค่ะก่อนนอนเพราะว่าเขาเป็น night cream เขาจะได้แบบล็อกน้ำของล็อก เติมน้ำให้กับผิวหน้าล็อกหน้าของเรานะคะ ให้เด้งให้ฉ่ำนะคะ ตื่นเช้ามาหน้าก็จะฟูนะคะหน้าจะฟูหน้าจะไม่โทรมนะคะ ครูพินก็จะทาเยอะๆเลยนะคะ ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะคะ อากาศมันเย็นมันหนาวเนาะสำหรับใครที่ผิวแห้งแตกนะ เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ กับ Good Night My Cream ใช้ดีมาก นี่เลย สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ3 item เด็ดที่ทุกคนควรมีนะจ๊ะ นี่เลยค่ะนะคะ ก่อนนอนครูพินก็จะใช้ประจำนะ กับ 3 ตัวนี้บอกเลยเทพมากนะคะ เทพมากหน้านะคะ ดีขึ้นเยอะมากเลยใครที่หน้าแห้งกร้านนะคะ ต้องจัดนะคะกับ 3 เทพนะคะ หน้าเด้งหน้าใสหน้าเด็กหน้าอมตะนะจ๊ะทุกคน วันนี้ครูพินไปแล้ว